สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสัตว์ที่เป็นชื่อว่ากระต่าย กระต่าย มีหมัดได้ไหม จากที่เราเห็นกระต่ายตัวนี้มีอาการที่คัน ตามผิวหนัง ซึ่งอาการคันตามผิวหนังก็อาจจะเป็นจากโรคผิวหนังก็ได้ หรือว่าปรสิตภายนอกเหมือนหมาแมวก็ได้ ซึ่งหมัดกระต่ายสามารถป้องกันได้ด้วยยาแบบเดียวกันกับแมวกับสุนัขได้ไหมคุณหมอ
ใช้ได้ค่ะ ค่ะ ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวยาใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าจะต้องมาคำนวณโดสยาให้เหมาะสมในสัตว์แต่ละสปีชีส์ค่ะ ก็ปรึกษาสัตวแพทย์ใกล้บ้านนะคะ เพื่ออ่านำน้องมาตรวจชั่งน้ำหนัก แล้วก็คำนวณโดสยาที่จะป้องกันปรสิตทั้งภายนอกภายในค่ะ หยดไปที่บริเวณหลังคอ ก็จะช่วยกำจัดเห็บหมัดนะคะ อะไรในหูตลอดหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นคุณหมอก็ตะกี้ก็ทำการตรวจดูนะคะว่าเขามีปรสิตภายนอกจริงไหมค่ะ ก็ตรวจพบว่ามีขุยๆดำๆตามผิวหนังและเส้นขนนะคะ เอาสำลีชุบน้ำหมาดๆมาทดสอบโดยการแปะไอ้พวกดำๆไปดูค่ะ ก็พบว่ามันเป็นกลุ่มของพวกขี้หมัดนะคะ เพราะว่าจะเจอเป็นฮีโมโกลบินค่ะ กระจายอยู่บนสำลีที่มันเปียกน้ำ เราจะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนแบบคราบเลือดนะคะ จากการที่เอาสำลีชุบน้ำมาเช็ดบริเวณเส้นขนแล้วก็ผิวหนังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบเบื้องต้น
สำหรับกระต่ายตัวนี้ก็เป็น โชคดีที่น้องเป็นสีขาวแล้วก็ จะเห็นว่าตามผิวหนังเขาจะมีลักษณะของขุยๆคล้ายๆเม็ดทรายแต่ว่าจะเป็น สีดำ อันนี้ก็คือจากที่เราดูก็เรียกแบบบ้านๆได้ว่าเป็นขี้หมัด
ใช่ หรือว่า
ขี้
flea dirt อ่า อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ flea dirt นะ dirt ก็เหมือนอะไรแบบ dirty แต่ว่าตัดตัว y ออกนะคะ ก็จะแปลว่าขี้หมัดในในภาษาสัตวแพทย์นะคะ
ถ้าหากว่ากระต่าย มีหมัดเยอะ
อืม
จะเป็นผลเสียต่อตัวกระต่ายและก็ผู้เลี้ยงและก็สัตว์ที่เลี้ยงใกล้เคียง บางทีบางบ้านอาจจะเลี้ยงมีกระต่ายหลายตัว หรือว่ามีกระต่ายด้วยมีแมวมีหมาด้วย
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะแบบ เป็นไปกิน จากหมัดกระต่ายก็ไปกินเป็นแมวเป็นหมาได้ ถ้าสมมุติว่ามันมันไปแบบนี้เราเรียกรวมกันว่า
อืม
มันกระต่ายหมาแมว
ก็จริงๆมันก็มีอยู่ไม่กี่สปีชีส์นะคะสำหรับตัวหมัดค่ะก็ อาจจะเขาเรียกว่าเป็น accidental host ก็คือเป็นแบบ อ่า host แบบฉกฉวยโอกาสได้แบบบางทีย้ายจากแมวหรือว่าสุนัขมาอยู่บนตัวกระต่ายได้เพราะว่าอาจจะอาหารไม่พอแล้วบนแบบ บนตัวหมาแมวมันอาจจะไม่แซ่บแล้วค่ะก็เลยย้ายมาลองเลือดกระต่ายดูบ้างเผื่อว่าเปลี่ยนรสชาติค่ะบางตัวก็จะติดใจก็จะไม่กลับไปที่หมาแมวอีก
ก็ สำหรับกระต่ายตัวนี้ก็สิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือพอตรวจดูแล้วก็พบว่า เขาเป็นหมัดกระโดดหมัดกระโดดก็จะเป็นตัวสีดำก็คือ
อืม
ก็จะกระโดดในกระโดดไปกระโดดมาไม่ว่าจะเป็นจาก หมาสู่แมวหรือว่าสู่แมวไปหากระต่ายซึ่งก็เขาก็สามารถที่จะกินเลือดได้ซึ่ง ตัวนี้ก็ นอกจากเราจะหยอดยาหยอดหลังแล้วก็ป้อนยาถ่ายพยาธิภายภายในลำไส้ด้วยเพราะว่า
ถ่ายพยาธิ ภายใน เออ
ตัวหมัดกระโดดมันก็จะทำให้เป็นพยาธิในลำไส้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่อาจจะนำพวกพยาธิตืดแตงกวานะคะไปอยู่ในลำไส้ได้ค่ะ เราก็ทำการป้องกันปรสิตทั้งภายนอกภายในนะคะให้กับน้องกระต่ายเลย ก็คนนี้อาจจะป้อนยากหน่อยเขาน่าจะไม่เคยกินมาก่อนนะคะทำให้แบบพอเราจะป้อนท่าปกติเนี่ยมันจะยากลำบากเหลือเกินน้องก็ต่อต้านถีบถีบเราเนาะก็เลยอาจจะต้องดึงกันนิดหน่อยแล้วก็ ตัดเล็บนะคะ grooming บางส่วนตามที่เจ้าของต้องการค่ะก็วิธีการตัดเล็บก็จะคล้ายๆในสุนัขและแมวก็ต้องดูดีๆนะคะไม่ให้แบบโดนบริเวณเนื้อสีชมพูไม่งั้นก็จะมีเลือดไหลหรือเกิดความเจ็บปวดได้
สำหรับเล็บของกระต่ายก็จะเป็นเล็บที่ยื่นยาวซึ่งก็ต้องนอกจากตัดเล็บแล้วก็ต้องตัดฟันหรือถ้าไม่ตัดฟันสำหรับฟันกระต่ายก็ต้องหาพวกหญ้าให้ให้กัดเพื่อที่จะรับคมฟันหน้าเพราะฟันหน้าก็จะยื่นยาวได้เองถ้าหากว่า
อ๋อ
ไม่ได้แบบกินอาหารที่ต้องใช้ฟัน ถ้าสมมติว่าบ้านไหนอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบให้แต่อาหารเป็นอาหารเม็ดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ฟันของเขานะยื่นยาวออกมาเรื่อยๆซึ่งโดยปกติแล้วขอบอกนิดนึงว่ากระต่ายตามทฤษฎีหรือว่าตามธรรมชาติเขาก็จะกินหญ้าเป็นหลัก สำคัญ ก็คือโดยที่อันนั้นคือเป็นกระต่ายตามธรรมชาติก็กินหญ้าแทบจะไม่มีพวกอาอาอาหารอัดเม็ดเนาะถ้าสมมุติว่าปัจจุบันนี้ พัฒนาสายพันธุ์มาให้เป็นกระต่ายเลี้ยงก็จะมีอัตราส่วนของการโภชนาการอยู่อยู่หญ้าประมาณ เยอะกว่าอาหารเม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อช่วยให้ฟันที่เขาแบบงอกยาวตลอดชีวิตอะค่ะได้โดนมีการลับคมลับฟันเราอาจจะหาพวกของขนมหรือของเล่นที่มันเอาไว้ให้กระต่ายเนี่ยช่วยแทะลับฟันของเขาตามธรรมชาติมาให้กัดเล่นก็ได้เช่นกันค่ะ พวก ผักผลไม้ที่แข็งๆหน่อยนะคะก็จะช่วยในการที่ให้เขาแบบฝนฟันลับฟันไม่ให้มันมีการงอกยาวจนเกินขนาดแล้วล้นออกมานอกปากอาจจะยาวเกินไปแล้วไปบาด ฟันบนปากบนปากล่างได้นะคะก็พบบ่อยในรายที่ให้อาหารที่ไม่เหมาะสมในน้องกระต่ายนะคะซึ่งก่อนจะเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะคะก็ควรศึกษาธรรมชาติของเขาก่อนว่าเขาเป็น มีลักษณะนิสัยยังไงไลฟ์สไตล์แบบไหนนอนกลางวันกลางคืนชนิดอาหารที่ควรทานไม่ควรทานนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้หาความรู้ก่อนที่จะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงค่ะ
สำหรับกระต่ายตัวนี้ก็คือปัญหาหลักๆก็คือเป็นเรื่องของอ่ามีหมัดกระโดดแล้วก็ถ่ายพยาธิภาย โดยการกินก็คือทำก็คือฆ่าพยาธิในลำไส้ซึ่งเกิดจากหมัดที่เป็นตัวต้นเหตุทำให้เขาเกิดเป็นพยาธิเม็ดแตงกวาในกระต่ายแล้วก็สำหรับหมัดก็จะทำให้กระต่าย
อ่า อ่า
รบกวนการใช้ชีวิตอาทิเช่นมีขนร่วงเป็นโรคผิวหนังแล้วก็ แพร่ไปสู่สัตว์ตัวอื่นเผลอๆก็อาจจะมีการกัดเราได้คนที่เลี้ยงกระต่ายที่มีหมัดก็อาจจะทำให้แพ้หมัดจากกระต่าย ได้ก็จะทำให้เกิดความรำคาญเป็นผดผื่นแดงตามตัวก็จะเป็นปัญหาการอยู่ร่วมกันระหว่างสัตว์และคนมิฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือควรที่จะป้องกัน โดยการหยอดยาหรือว่า ยาที่ใช้ ที่ปลอดภัยสำหรับกระต่ายก็ควรที่จะทำทุกเดือนเหมือนกันกับหมาและแมวเท่านี้ง่ายๆทำเป็นประจำก็จะช่วยให้เรื่องของหมัด ในกระต่ายหายไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปภาพของ กระต่ายตัวนี้ก็คือเป็นหมัดนะคะ สวัสดีค่ะ